สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยจังหวัดของเรากันนะคะ เรื่องแรกเราจะมารู้จักคำขวัญของจังหวัดมหาสารคามกันนะคะเด็กๆ คำขวัญของจังหวัดมหาสารคาม เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปฟังกันเลยค่ะ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร การบ้านท้ายคลิปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆไปฝึกท่องคำขวัญของจังหวัดมหาสารคาม แล้วอย่าลืมฝึกเขียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ